แปลเป็นภาษาอังกฤษใหม่สิลูก วัวตัวโตไถนาดี
Cows plowing the field.
อืม อ่าต่อไป
Let me tell you why they do that, because we didn't got tractors, but we got a school bus still.
เขาไม่มีแทรกเตอร์ลูกแต่เขามีไอ้ที่ไถนั่นแหละ ที่เป็นคันไถอ่ะ เออ โอเค ที่หม่ามีเปิดรูปให้หนูดูนั่นแหละ
Okay.
เอาต่อไปอันนี้อะไรลูก
Okay. วัว ตัวโต มี
เก่งครับ
รา
เก่งครับ
คา
อืม วัวตัวโตมีราคา หมายถึงภาษาอังกฤษคืออะไรลูก
The cows.
วัวตัวโตหมายถึงวัวตัวใหญ่นะ
That means money? The price. Price.
อ่า วัวตัวโตมีราคา
The cows got price.
อืม วัวตัวโตจะมีราคาดีมาก อะไรแบบนี้ลูก คือมันขายดี ถ้าตัวโตก็ได้เงินเยอะ ถ้าตัวใหญ่ ถ้าตัวโตก็ได้เงินเยอะ ถ้าตัวเล็กก็ได้เงินนิดเดียว อะไรแบบนี้ เข้าใจไหม
ครับ
โอเค อ่า สุดท้าย
But if you ask Theo to tell him Thai, that means
เออ ไม่ต้องอันนั้น
Theo พูดไทยมั่ว
อืม พูดมั่วก็คือพูดไม่ได้ใช่ไหมลูก ถ้าพูดได้ก็ต้องพูด เอาต่อไป
เรา
เก่งครับ
จะเอาวัวตัวโต
อ่า เราจะเอาวัวตัวโตหมายถึงอะไรภาษาอังกฤษแปลให้แม่สิ
Oh, we are going to get a cow.
อือหือ cow อะไร cow big หรือ small เล็กหรือใหญ่
Big.
เออ เอาเอาใหม่ที่แปลเป็นภาษาอังกฤษใหม่สิ
We're going to get a big cow.
เก่งครับ เราจะเอาวัวตัวโต เพราะว่าวัวตัวโตมีราคาใช่ไหมลูก โอเค เก่งจังเลย สวัสดีครับบ๊ายบายยัง
สวัสดีครับ บ๊ายบาย And like and subscribe.
สวัสดีครับ ต้องทำ มือด้วยแม่
And, and comment down below.
บอก อืมทำมือด้วยสวัสดีครับลูกเออ
สวัสดีครับบ๊ายบา ย.